ขึ้นเลยสวนขึ้นไปเลย ข้าง
มันเป็นธรรมดาโดนยกมัน เหตุการณ์ปกติครับ ธรรมชาติ
เอา มาเลย
ไปก่อนนะ
โอ้โหตั้งหลักตั้งแต่ปากท่ออ่ะ
โอ้ยยังพออ่ะ
วางก็ใช้มี
โอ้ย
บอย
ว่าจะออกซ้ายมัน
ไม่ได้เข้ากล้องเลย
โอ้
แทบ
กล้องเกือบหลบ
ได้ถ่ายปะ
เราไม่ใช่
สาม
กำเบรกไว้กำเบรกหน้าไว้หน่อยกำเบรกหน้าไว้หน่อย
โอ้ เครื่องยา
ลงมาแล้ว
ข้างในครับ ข้างในสีขาวครับ
เอาแล้วขานอยู่ไม่ บอกว่าพร้อมยัง
เมื่อกี้มีใครวิ่งลงมาแล้ว
หันหัวไอ้งุ้น กำอ่ะกำแล้วหันหัว
บอยมึงถ่ายไปดิ
อันนี้เอาไว้เอาคันนี้ขึ้นก่อนดีไหมมั้ง
ไม่เจ็บครับพอดีรับทัน
พี่เอาคันนี้ขึ้นก่อน
วางไว้เงี้ยตั้งไว้เงี้ย ทำไว้
เอาปีขึ้นก่อนดีไหม
อ๋อ
เดี๋ยว
เอาหลังพิงเอาหลัง
ถ่ายอยู่ปะ
โอ้
เดี๋ยวนะจะเอาล้อน้ำ เอาคันนี้ก่อนคันนี้เบรกก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ขึ้นลายกว่าถ้าน้ำไม่สะบัดมันไปได้แล้ว
เนี่ยลายนี้มันยกไงเมื่อกี้กิ้งก็เพราะยกนั่นแหละ
มันต้องเป็นลายพระตีแล้วเนี่ยถึงจะขึ้นได้
ไม่ได้ใช่ เอาขึ้นมาเนี่ยแล้วยืนหน่อยไม่ให้ยกล้อนะมันก็ไปแล้ว พอน้ายกล้อมัน
ไปท้ายสแตนเล่
ไปกว่า
เสียหลัก ร้อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว
พอละ
ขึ้นไม่ได้แล้ว
บอยอยู่ที่พี่ยันเนี่ย
เฮ้ยหมดแรงแล้วใครเอาต่อไปหน่อยดิ
บอยอยู่ที่พี่ยัน
หมดแรงว่ะ
แล้วก็ทิ้งเนี่ยแหละ
ทางนั้นเอาแผ่นบออยู่นี่แหละ
เจ็บก้นมานะไทยเจ็บก้นมา
เดินหน้าเข้ามาเอา
เดี๋ยวขี่ได้ครับนี่
ขึ้นเลยขี่ได้
เกียร์หลุด
ติดแบบนั้นนะลองการมือดิลองการ
สตาร์ทมือไม่มี
ไม่มีเหรอ เอาตั้งลำรถก็ได้มั้ง
ไอ้โต๊ะก็ได้มึงอะ
สูง
เดี๋ยวจะช่วยกันจับไม่เป็นไร
118ผมขี่ไม่ได้เลยผมยอมรับเลย
เดี๋ยวที่ยกท้ายมัน
พอขากระดกกับผมก็ล้มอย่างเดียวเลย
เอาฟางไว้ก่อนก็ได้
ฝางไว้นิด
เดี๋ยวเรื่องหาเกียร์อ่ะ
อะไรแค่นั้นแหละ
พอ
แขนเจ็บเลย
เดี๋ยวขึ้น
เลย
ไม่ใช่ไม่รู้ว่ารถมีฝางไง
เอา ลองดู ใคร
ขึ้นเลย
ไม่ว่างอ่ะเมื่อกี้ไม่ว่าง
เกียร์หนึ่งอย่างเดียว
เกียร์ หยิบขาสตาร์ทไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ไหมสตาร์ทรถ กำคาได้ไหมไทย
ทางอยากแย่แล้วปลดว่างเลยนั่นแหละว่างแล้ว
ไม่ร้อง
ม้วนมีม้วนเลยผมไม่ได้เจอมันแรงจังม้วนมันม้วนได้ไงของโยม
เอาเดี๋ยวนะ เอาไป ตั้งหลักให้ได้ก่อนตั้งหลักเอาช่วยกันตั้งหลักให้ได้ก่อน1 2 3
เข้าเกียร์เลย
เอา1 2 3
เดี๋ยวหน่อย
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อก
ได้น่ะ
เฮ้ยบอยดูคันเงินมึงเลย
เดี๋ยว
มีกูด้วย
เอาเลย
กดพูดได้เลย
ไว้มึงอะก้าวลงไปเลยดิกดพูดเลยพี่ยันอยู่นี่พี่ยันไม่ได้ยินอ่ะรอ
ยิ้มโอเค บอกว่ายังวันเราไปขี่รถเครื่องกันมาอย่าง
เป็นไงพี่บอย
อ้าวพร้อม มาเลย มาเลย
ครับ เอาดีทีพี่เอาขึ้นหน่อยดิสีขาวอ่ะ
เหมือน
ตอนนี้กลับไปเหมือน25เลย